สวัสดีครับผมพบกับผมอำนวยวาวจังหรีดนะครับกับช่อง YouTube ราชมัล GUN เองและเพจ Facebook ราชมัลเช่นเคยสำหรับวันนี้ยังคงอยู่กันที่สนามยิงปืนพนมชูตติ้งเลนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเช่นเคยนะครับ ในส่วนของวันนี้นี่นะครับผมจะนำปืนกระบอกนี้มารีวิวให้ ทุกท่านได้ดูกันนะครับเป็นปืนยี่ห้อ CZ นะครับรุ่น Scorpion Evo 3 S1 ใช้กระสุนขนาด 9 มม นะครับ ปืนรุ่นนี้นะครับ ที่เราเรียกกันว่าเป็นปืนแบบ SMG นะครับ SMG ก็คือเหมือนปืนหุ่นปืนกลมือแต่จริงๆแล้วเขาจดทะเบียน เป็นอาวุธปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติเช่นเดียวกับอาวุธปืนพกสั้นทั่วไปนะครับ ขนาดความยาวลำกล้องของเขา ก็คืออยู่ที่ 6 นิ้วนะครับ 6 นิ้วถ้วนก็คือไม่เกินกฎหมายไทยกำหนดแต่ตัวนี้เราจะเห็นว่ามันยาวออกมาเนี่ย จะดูประมาณสัก7หรือ8นิ้วจริงๆแล้วลำกล้องของเขาจริงๆส่วนที่มีเกลียวจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับจากจุดนี้ถึงนี่นะครับ อยู่ที่6นิ้วที่เหลือก็จะเป็นปลายต่อนะครับเป็นปลายต่อสวมออกมาจะไม่มีลำกล้องนะครับก็เพื่อเพิ่มความยาวก็คือผมเท้าความไปก่อนนะครับว่า ต้นแบบของเขา CZ Scorpion รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ทำออกมาขายที่เมืองนอกเป็นยิงในระบบอัตโนมัติเต็มตัวก็คือ Full Auto ที่บ้านเขาจะเป็นลำกล้อง 7.5 นิ้วนะครับ7นิ้วกว่า ก็คือถ้าเข้ามาขายในบ้านเราก็จะตัดระบบ Full Auto ออกก็จะเป็นเหลือกึ่งออโต้และลำกล้องก็จะอยู่ที่ 6 นิ้วนะครับจริงๆกฎหมายบ้านเราเนี่ย เราจะพูดติดปากกันว่าไม่เกิน 6 นิ้วแต่ว่าตามข้อกฎหมายจริงๆก็คือ 160 นะครับไม่เกิน 160 มิลลิเมตรนะครับก็คือมันจะได้ 6 นิ้วนิดๆแต่คือตัวนี้ 6 นิ้วถ้วนไม่เกินกฎหมายกำหนดแน่นอนส่วนที่เหลือก็เป็นเกลียวสวมออกไปนะครับเกลียวสวมออกไปเพื่อที่ว่าให้ต่อให้มัน เขาเรียกว่าให้มัน balance กับ grip มือหน้าตรงนี้นะครับ เราคราวนี้เรามาดูรายละเอียดต่างๆนะครับว่าตัวนี้ผมแต่งอะไรไปบ้างนะครับอันดับแรกนะครับพานท้ายพับนะครับกางออก ตัวนี้เป็นพานท้ายในรูปแบบของSIG MPX นะครับเอามาแปลงใส่นะครับ เป็นรูปแบบของ SIG MPX ก็จะเปลี่ยนตัวอะแดปเตอร์ต่อตรงนี้นะครับ พานท้ายพับได้ แล้วตรงนี้ กระโจมมือนะครับหรือว่าเนี่ยครับกระโจมมือข้อลำกล้องตัวนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นโพลิเมอร์ยี่ห้อนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ส่วนปลายต่อของเขาเกลียวเดิมก็จะเป็นของ CZ เกลียวมันก็จะหาพวกปลายลดแสงพวกนี้ยากหน่อย ผมก็เลยเปลี่ยนเกลียวปลายเป็นของ CMMG นะครับเป็นเกลียว 1/2-28 ก็คือเกลียวเท่ากับพวกปืน CMMG ทั่วๆไปนะครับหรือพวกตระกูล AR นะครับสามารถใช้ปลอกลดแสงตัวนั้นได้นะครับ แล้วก็ grip มือก็เปลี่ยนเป็นของ Magpul dot นะครับขา dot ผมยกสูงขึ้นมาใช้ dot ของ UTG ตัวที่ว่าไม่ใหญ่นะครับเป็น จริงๆแล้ว dot ตัวนี้ใช้สำหรับปืนสั้นปืนพกสั้นทั่วไปแต่ผมเอามาติดกับตัวนี้เพราะว่ามันค่อนข้างจะเล็กกระทัดรัดดีและต่อขายกสูงเนื่องจากว่า เราจะให้ศูนย์เปิดมันมองลอด นะครับขามันจะโป่ง มองลอดทะลุในกรณีว่า dot ชำรุดเสียหายหรือว่าแบตหมดเราสามารถใช้ศูนย์เปิด มองยิงได้ปกตินะครับ แล้วก็ตรงนี้ในส่วนของรายละเอียดต่างๆในส่วนของชุดลั่นไก ก็ทำมาหมดแล้วนะครับก็จะเป็นทำแต่งไกเบามาแล้วไกก็จะเปลี่ยนเป็นไกแบบ short reset ก็คือ reset ไกสั้นนะครับ ทำให้สามารถยิงซ้ำได้ต่อเนื่องได้รวดเร็ว นะครับ แล้วก็ตรงนี้พวก handguard ต่างๆอุปกรณ์ต่างๆก็คือจะแต่งมาค่อนข้างจะครบหมดแล้วคันลังแบบยาวนะครับ อันนี้ก็เป็นใส่แทน safety fuck นะครับ แหย่เข้าไปในลำกล้องให้รู้ว่าในลำกล้องไม่มีกระสุนนะครับปืนปลอดภัยนะครับ สำหรับแม็กก็จะเป็นแม็กของตัวนี้นะครับแม็กพูอันนี้ปืนเคลียร์แล้วครับแม็กไม่มีกระสุน ขออนุญาตเสียบแม็กให้ดูนะครับดูรูปลักษณ์ของตัวปืนเนี่ยนะครับประมาณนี้ แม็กจริงๆแล้วจะเห็นว่ามันยาวๆเนี่ยมีตัวกระสุน มาถึงเลข35นัดอันนี้คือมาตรฐานที่เขาทำมาจากเมืองนอกนะครับแต่เมื่อเข้ามาในเมืองไทยก็จะมีตัวเบรกกระสุนด้านในให้เหลือบรรจุได้แค่20นัดเพราะว่ากฎหมายบ้านเราให้ไม่เกิน20นัดสำหรับอาวุธปืนพกสั้นตัวนี้จดทะเบียนเป็นอาวุธปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัตินะครับตัวนี้ก็ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนครับ เดี๋ยวจะนำไปรีวิวให้ยิงให้ดูนะครับอันดับแรกผมจะยิงให้ดูกลุ่มกระสุน คร่าวๆยิงแบบปานีตนะครับให้ดูกลุ่มกระสุนแล้วก็อีกชุดหนึ่ง จะยิงด้วยเป้า IDPA ทำการยิงเร็วให้ดูว่ากลุ่มกระสุนในการยิงเร็วเนี่ยเราจะคุม recoil ได้ดีขนาดไหน แล้วก็ชุดสุดท้ายผมจะไปยิงเพจ นะครับยิงเป็นเพจเหล็กดูนะครับให้ดูชุดหนึ่งว่าเราในการยิงเพจในการใช้ dot ยิงเนี่ย มัน โอเคขนาดไหนนะครับถ้าเทียบกับปืนสั้นแล้วก็ปืนที่มีพานท้ายแบบนี้โอเคครับเดี๋ยวตามไปดูครับ นี่นะครับ ผมจะทำการยิงช้านะครับเพื่อดูกลุ่มกระสุน ไปที่เป้าตาวัวนะครับเป้าวัวกลมจำนวน5นัด นะครับแล้วหลังจากนั้นจะ ยิงเร็ว ที่เป้า IDPA อีกจำนวน5นัดนะครับเพื่อดูเวลานะครับชุดที่2นี้จะใช้ Pro Timer จับเวลาด้วยแล้วก็จะดูว่าจะหลุดโซนไหมครับ ดูกันนะครับ ปลั๊กออกครับ โอเคครับ จำนวน10นัดนะครับ ยิงดูกลุ่ม5นัด ครับ ยิงดูกลุ่มก่อนนะครับยิงช้า5นัด 5 นัดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูเป้าทีเดียวครับ คราวนี้ชุดที่2นะครับ 5 นัดที่เป้าดีพี่เอ ใช้ Pro Timer จับนะครับ ปืนเคลียร์นะครับ เคลียร์ปืนเคลียร์ครับ เวลา 2.14 นะครับ 2.14 5 นัดนะครับ ยกปืนขึ้นมานะครับ กด safe แล้วก็ยิง 5 นัด เดี๋ยวไปดู ผลที่เป้ากันครับ นี่นะครับ กลุ่มกระสุน 5 นัด ที่ผมยิงนะครับ ชุดแรกนะครับ ยิงประณีต 5 นัด กลุ่มกระสุนก็ค่อนข้างจะกินต่ำเนื่องจากว่า ผมใช้ศูนย์ dot นะครับ ใช้ dot ทาบ เพราะว่า dot มันจะสูงกว่าแนวลำกล้องนะครับ ผมเซตไว้ที่ประมาณ 15 เมตรนะครับ แต่ตรงนี้มันระยะประมาณ 10 เมตร จุดตัดมันยังไม่ถึงนะครับ กลุ่มมันก็เลยลงล่างแต่ไหมครับ กลุ่มเขาจะแน่นนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับ เท่าปลายนิ้วชี้ครับ 5 นัด การยิงประณีตนะครับ กลุ่มยิงประณีตถือว่ากลุ่มแน่นมาก แล้วก็ชุดที่ 2 ผมยิงไป ด้วยเวลา 2.14 วินาที จากท่าจับปืน 45 องศานะครับพานท้ายไว้ที่ร่องไหล่ 45 องศา เมื่อให้สัญญาณปี๊ดยกขึ้นปลด safe แล้วก็ยิง คือปืนทาบเป้านะครับทาบเป้าแล้วผมก็ยิงเลย 5 นัด ยิงเร่ง 5 นัด 1 2 3 4 5นี่ครับ ก็ถือว่าอยู่ในเป้า A 3 นัด B 2 นัดก็แต่จริงๆมันก็อยู่ในส่วนขวดในส่วนอกทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ CZ Scorpion กระบอกนี้นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะไปดูการยิงเพจ กันอีกทีนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ คราวนี้นะครับจะมาทำการยิงเพจให้ดูนะครับ ด้านหลังผมนี่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 ทั้งหมด 7 เพจนะครับ ระยะประมาณสัก15 หลานะครับ 15 หลาก็ประมาณ 13 เมตรโดยประมาณนะครับ ก็คือเป็นระยะปลอดภัยสำหรับการยิงเพจ ผมจะยิงในจังหวะ ต่อเนื่องไม่ช้าเกินไปแล้วก็ไม่เร็วจนเกินไปนะครับ จะดูว่าเป็นยังไงครับในการใช้ดอทยิงกับปืนที่มีพานท้ายประทับไหล่ มาดูกันครับ จับ Pro Timer ด้วยเลยนะครับ โอเคครับ ปืนเคลียร์นะครับปืนปลอดภัยครับ ใช้เวลาไป 5.13 วินาทีนะครับ นี่นะครับเวลา 5.13 วินาทีสำหรับเพจทั้งหมด 7 เพจ ปืนเคลียร์แล้วนะครับใส่ safety plug เรียบร้อยขออนุญาตถอดแว่นถอดเกียร์ปลั๊กนะครับ สนามปลอดภัยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ CZ Scorpion กระบอกนี้ครับแล้วก็แนวทางการแต่งแล้วก็การยิงทดสอบให้ดูกลุ่มกระสุนการยิงเร็วยิงเร่งแล้วก็การยิงเพจสาธิตนะครับ ก็ถือว่า เป็นปืนที่น่าใช้มากนะครับ ปืนตัวนี้นะครับถ้าเทียบกับปืนตระกูล SMG ในตลาดบ้านเราขนาดนี้ถือว่าราคาค่อนข้างจะ ต่ำกว่าตัวอื่นเลยนะครับแล้วก็ของแต่งก็มีเยอะแยะมากมายพอสมควรให้เราได้เลือกใช้เลือกเล่นเลือกหากันนะครับสำหรับในส่วนที่ใครที่ชอบนะครับส่วนการทำงานผมคิดว่า ปืนรุ่นนี้ ถ้าเทียบกับปืนพกสั้นก็เหมือนกับเราใช้งานพวกปืนตระกูลก๊อกนะครับคือใช้ง่ายไม่จุกจิกระบบเขาไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยแล้วก็ เรียกว่าการยิงที่จะมีปัญหาเรื่องการติดขัดนี้แทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับยกเว้นถ้ากระสุนมีปัญหานะครับแต่ว่าตัวปืนเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนครับผมการันตีเลยกระบอกนี้ก็ยิงมาพอประมาณแล้วก็ยังไม่เคยเจอปัญหานะครับในส่วนของการติดขัดยกเว้นว่าถ้าเป็นเรื่องกระสุนอย่างที่บอกนะครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับก็เป็นแนวทางนะครับเอามาแนะนำสำหรับปืนตระกูล SMG ไว้ให้เรายิงเล่นและใช้งานสนุกสนานใช้ป้องกันตัวในเขตบ้านเรือนของเราได้นะครับแล้วก็สำหรับเจ้าหน้าที่ นะครับก็สามารถนำมาใช้ปฏิบัติหน้าที่ ในขั้นพื้นฐานในการใช้ยิงในแนวต่อสู้ปราบปรามได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่อยากแนะนำให้เรา นำมาพิจารณากันนะครับส่วนของวันนี้ก็คงจะฝากกันไว้เพียงเท่านี้ก็ต้องขอขอบคุณสนามยิงปืนพนมชูตติ้งเลนจจังหวัดฉะเชิงเทราเช่นเคยนะครับสำหรับสถานที่ในการทดสอบดีๆเช่นเคยคลิปนี้ก็คงฝากกันไว้เพียงเท่านี้ก็เช่นเคยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ